สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Morning นะคะ Morning วันนี้เช็คอินที่อู่สกุลซอออโต้เซอร์วิสหอพักนาทองเฮาส์นะคะ เมืองนนทบุรี เมืองนนทบุรีนะคะ เช้านี้อยากรับทานของทอดยั่วๆกันไปนะจ๊ะ ลูกชิ้นปลานะจ๊ะ ลูกชิ้นปลานะจ๊ะ พวกเธอ พวกเธอ กับหัวปลีทอดได้มาจากเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นญาติกันนะจ๊ะ พี่เขารู้ว่าเราชอบทานหัวปลีนะจ๊ะ ก็เลยจัดเลยจ้า จัดเลยจ้า ข้างนอกมี sound effect นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหลังคาแตกนะคะ หลังคาแตกนะคะ จ้างช่างเลยจ้า จ้างช่างเลยจ้า พวกเธอ พวกเธอ ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินนะจ๊ะ ลูกชิ้นยืนกินนะจ๊ะพวกเธอ ซื้อมาจากตลาดนั่นเอง ใครหิวยังพอมีเวลานะคะ ยังพอมีเวลานะจ๊ะพวกเธอ ลูกชิ้นยืนกิน ลูกชิ้นยืนกินนะจ๊ะ รับทานกับวาซาบิไทยนะคะ วาซาบิไทยตัวนี้นะคะ วาซาบิไทยนะคะ หอมแดงนั่นเอง กับวาซาบิ Japanese Japanese ยั่วๆนะจ๊ะ ยั่วๆกันไปนะจ๊ะพวกเธอ แก่ไฟไปนิดนะจ๊ะ แก่ไฟไปนิดนะจ๊ะพวกเธอ แต่ยังไงก็ยังรับทานได้อยู่หนา รับประทานได้อยู่หนา ใครหิว เดินมาเลยจ้า เดินมาเลยจ้า อู่สกุลซอออโต้เซอร์วิส วันนี้ weekend นะจ๊ะ welcome นะคะ welcome ยังคงรับสมัครลูกค้าวนไปนะจ๊ะพวกเธอ